สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาแชร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มศักยภาพให้กับตัวละครนะครับผมฉบับสายฟรีงบน้อยว่าเราควรที่จะเพิ่มให้ตัวไหนดีนะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าการเพิ่มศักยภาพเนี่ยไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีถูกนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเพิ่มแบบไหนชอบแบบไหนก็เพิ่มแบบนั้นนะครับอันนี้ไม่ได้แบบมีการ concept ตายตัวสักเท่าไหร่วันนี้เราจะมาแชร์เป็นแนวทางของผมไม่ใช่ว่าเอ้ยผมทำไมถึงอัพตัวนี้ตัวนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างและที่สำคัญคือเรื่องของศักยภาพเนี่ยเราหาได้จากตรงไหนนะครับผมอ่ะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับตัวนี้เลยครับผมใครที่เพชรหมดแจหมดนะครับ Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับผมไปเริ่มกัน <coughs> ตัวของการเพิ่มศักยภาพเนี่ยเป็นระบบใหม่นะเพิ่งเข้ามานะฮะเวลาที่เรา เข้าตัวละครเนี่ยเราเข้าไปพัฒนาเนาะแล้วก็จะไปข้างล่างสุดก็คือศักยภาพนั่นเองครับกดเข้าไปนะครับมันจะมีตัวให้เราเลือกนะครับไอตัวของศักยภาพเนี่ยมันจะเพิ่มนะครับหรืออัพได้เฉพาะตัวที่มันเป็น C2 ขึ้นไปนะฮะถ้าใครที่เป็น C0 C1 เนี่ยมันไม่สามารถอัพได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวละครตัวของพื้นส้มแล้วก็พื้นม่วงเนี่ยจะใช้ หินการอัพเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับวันนี้เราจะมาลง detail ตัวแบบพวก5ดาวกับ4ดาวก่อนนะครับไอตัวของพื้นม่วงอาจจะไม่ได้ลง detail หนักมากนะครับแต่ว่าจะแตะๆให้หน่อยนั่นเองนะครับ เริ่มกันที่ตัว5ดาวก่อนเลย5ดาวเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราใช้เนี่ยตัวไหนที่มันเยอะๆนะครับอย่างของวันเนี่ยมันจะใช้เยอะอยู่2ตัวด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นตัวของราเชลนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวของแบบไลอันอันนี้ผมจะใช้เยอะมากทีนี้ตัวของ limit break นะครับผมหรือการอัพของมันเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขถ้าในกรณีที่เราเป็น C6 อย่างนี้นะครับคุณสามารถอัพยาวได้ไปถึง30เลยแต่ว่าในการปลด limit break เนี่ยคุณจะต้องใช้ essence นะครับผมระดับสูงนะครับตามจำนวนที่มันกำหนดซึ่งถือว่าเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมอ่ะอย่าง limit break เนี่ยผมขาดอยู่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยไปฟาร์มนั่นเองครับ limit break ตรงนี้นะครับผมมันจะได้จากการฟาร์มอย่างของดันธาตุต่างๆที่ ตัวละครนั้นมันใช้สมมติว่าราโชเป็นธาตุสมดุลนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบธาตุมืดอย่างเงี้ยครับเวลาเราจะปลด limit break เราก็จะใช้ธาตุมืดเป็นหลักนั่นเองครับฟังก์ชันนี้นะครับมันจะเป็นการบวกเข้าไปเลยนะครับไม่ได้เป็นการแบบหารร้อยละแต่อย่างใดนะคือบวกเข้าไปแบบ220ก็คือ220อะไรประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ตำแหน่งของลูกแก้วนะครับผมเชื้อเพลิง ในจิตใจนะครับเชื้อเพลิงในจิตใจตรงนี้ครับเราสามารถหาได้นะครับจากการลง dungeon ชั้น11ขึ้นไปนะครับอย่างตอนนี้นะครับอย่างของ dungeon วันเนี่ยก็15หมดเลยนะครับผมอ่ะก็เวลาที่เราลง dungeon นะครับแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะได้เชื้อเพลิงจิตแต่จิตใจไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเชื้อเพลิงในจิตใจเนี่ยไม่เหมือนกันนะไอตัวของเชื้อเพลิงตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นตัวที่เพิ่มศักยภาพเมื่อกี้นี่แหละครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือได้ น้อยมาก <laughs> ถ้าเทียบกับอัตราการใช้แล้วนะน้อยมากๆจริงนะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราลองกดดูว่าเชื้อเพลิงแห่งจิตใจใช้งานยังไงนะครับแล้วก็อัปเดตเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวอัพให้ลาเชลก่อนเลยเพราะใช้เยอะมากเอ้ยละอันก็ได้ อย่างตัวของลาเชลเนี่ยมันสามารถที่จะอัพได้ไปถึง ขั้น2นะครับหรือพูดง่ายๆคือเลเวล30ได้เพราะว่าราเชลเนี่ยเป็นตัวละครที่6ดาวแล้วนั่นเองครับถ้า1ไปถึง10ต้องเป็น C2 ต้องเป็น C2 ถึงอัพได้ ถ้าเป็น C4 จะอัพจาก2ไปถึงจาก1ไปถึง เลเวล20ได้อย่างเงี้ยครับผมอ่ะถ้าเป็นตัวของ C4 นะครับถ้าเป็นตัวของ C6 จาก1ไป30เลเวลได้นั่นเองนะครับก็อัพตาม 4นะครับทุกๆ2 4ประมาณนี้ต่อไปไลอันร้านเนี่ยผมชอบตุยง่ายมากนะครับผมก็อัพเห็นไหมมันจะใช้เชื้อเพลิงแบบแห่งจิตใจประมาณนี้ครับทุกคน เวลาเราอัพนะครับผมก็จะเสียเงินด้วยแล้วก็จะเสียตัวของเชื้อเพลิงแห่งจิตใจด้วยนะครับหรือเชื้อเพลิงในจิตใจนะครับมาอัพไป แล้วก็ limit break ครับเนี่ยมันก็จะใช้ตัวของธาตุนี่ใช้เยอะมากนะทุกคนธาตุนี่ใช้เยอะเท่าไหร่ก็แทบจะไม่พอเลยนะครับผมอันนี้ผมปลด limit break ไปแล้วครับอัพไปต่อ อีกประมาณนี้ครับ เงินไหลเร็วมากครับเงินไหลเร็วมากปึ๊บอัพเนี่ยเห็นไหมเงินหายไปไวมากครับทีนี้ตัวของถ้าเราเป็น C4 เห็นไหมมันจะมีมัน limit break จะไม่ขึ้นทำงานนะครับผมอันนี้เราต้องขึ้นไป C6 ก่อนนะครับเราถึงจะปลด limit break ที่เป็นตัวของเลเวลแบบ3ได้นะครับหรือพูดง่ายๆคือเลเวล30ได้นะครับขั้นที่3อ่ะ แล้วก็อัพไปอันนี้ผมก็อัพคือไลอันผมตายเร็วนะครับบวกกับตัวของไลอันเนี่ยมันชอบแบบแหมคล้ายกับว่า ทำ damage ได้ไม่รุนแรงมากสักเท่าไหร่ก็เลยอัพ limit break ไป <coughs> แป๊บนึงเนี่ยเห็นไหมเชื้อเพลิงจิตใจแห่งเชื้อเพลิงในจิตใจหมดแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้อธิบายก่อนนะครับว่า อธิบายตัวของ concept การอัพตัวละครของผมก่อนแล้วกันตัวไหนครับที่ผมได้ใช้งานเยอะๆมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปราสาทรวมถึงการตีตัวของแบบบอสกิลอะไรพวกนี้ครับแบบพวกบอสจุติผมจะอัพตัวนั้นก่อนส่วนตัวที่ไม่ได้ตีนะครับอย่างตัวพาฟาร์มนะครับตัวพาฟาร์มอย่าง พวกก้านะครับหรือจะเป็นพวกแบบดอนฮีหรือจะเป็นตัวอื่นที่เพื่อนๆใช้พาฟาร์มเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยากจะเร่งให้มันฟาร์มเร็วมากเนี่ยเราก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวพาฟาร์มก็คือตัวพาฟาร์มแต่ถ้าคุณสามารถที่จะ เอาตัวพาฟาร์มเนี่ยไปมากกว่า1คุณก็สามารถที่จะเอามาอัพได้นั่นเองครับแต่ส่วนตัวของวันเนี่ยวันเน้นไปทางที่เป็นตัวใช้ปราสาทกิวซะมากกว่านะครับอย่างตัวละคร5ดาวก็จะเป็นลาเชลไรอันประมาณนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่เน้น PVP ก็ไปอัพ PVP นะครับผมอ่ะประมาณนี้อันนี้เทียบถ้าเป็นตัวของ5ดาวนะครับอัพอยู่แค่2ตัวเท่านั้นนะครับต่อไปครับผมถ้าเป็นตัวละครที่เป็น4ดาวกันบ้างครับ4ดาวเนี่ยจะเป็น4ดาวที่เป็น เขาเรียกว่าไงนะ <coughs> 4ดาวที่ได้ใช้เยอะๆก็จะเป็นเซอินอันนี้ผมอัพตันเลยนะครับเห็นไหมโจมตีผมจะเน้นหนักไปค่าใดค่าหนึ่งก่อนคือถ้าตัวละครนั้นเนี่ยตายเร็วเกินไปหรือแบบผมไม่ชอบว่าเอ้ยแบบมันตายไวเกินอ่ะผมอาจจะอัพค่าป้องกันหรือค่า HP เพิ่มเข้าไปแต่ถ้าตัวละครบางตัวไม่ได้มีการตายเร็วจนเกินไปหรือแบบเน้น damage หนักๆนะครับผมก็จะอัพให้มาตัวนั้นมันก่อนอย่างตัวของผมอัพเซอินผมอัพเซอินก่อนเลยครับอันนี้เป็นตัวของแบบที่ผมรักมากอัพไปตัวของขั้น3เลยนะครับตันเลยทีเดียวเชียว อย่างเดือดนะครับเอปาด้าเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เอปาด้าผมก็เลยไม่อัพนะครับเพราะไม่ได้ใช้จริงๆนะครับต่อไปก็คือปาสคาวปาสคาวเนี่ยก็ใช้เยอะครับอันนี้ผมก็อัพ damage โจมตีเต็มๆเลยนะครับอันนี้ตีแรงมากนะครับผมลูลี่นะครับอันนี้ได้ใช้ในคอนเทนต์กิลซะเยอะนะครับอันนี้ยังเป็น C3 อยู่เลยนะครับอัพได้แค่ตัวของขั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับเดซี่อย่างเงี้ยเดซี่ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวไหนที่ผมได้ใช้แบบ กิลเยอะๆปราสาทเยอะๆอย่างเงี้ยผมจะอัพตัวของไอศักยภาพเนี่ยเต็มที่เลยนะครับก็จะมีเซอินนะครับผมพี่ปาสคาวนะครับแล้วก็มิโฮนะครับมิโฮก็อัพมิโฮเนี่ยผมใช้ในกิลเยอะมากนะแบบมากๆจริงนะครับต่อไปนะครับผมถ้าเป็นตัวละครพื้นม่วงกันบ้างครับตัวละครพื้นม่วงเนี่ยมันจะใช้เขาเรียกว่า เชื้อเพลิงแห่งในจิตใจเนี่ยไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ไม่เยอะเหมือนตัวละครที่เป็นแบบพวก4ดาว5ดาวอย่างเงี้ยอย่างพวก4ดาวเนี่ยมันใช้ทีละ80ใช่ไหมในการอัพครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้จะใช้เป็น20อย่างเงี้ยครับผม ซึ่งไอ้พวกเนี้ยนะครับผมไอ้ตัวสีม่วงเนี่ยถ้าไม่เหลือจริงๆค่อยมาอัพทีหลังดีกว่านะครับคือสีม่วงมันไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรขนาดนั้นนะครับให้เราโฟกัสไปทางตัวของแบบ พวก4ดาวก่อนแล้วก็5ดาวก่อนนะครับจะคุ้มที่สุดนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวของการฟาร์มนะครับผมถ้าในกรณีของวันเนี่ยวันเน้นหนักไปทางการฟาร์มแบบพวกตัว dungeon ธาตุเนาะผมจะซื้อตั๋วทุกวันนะครับผมตั๋วแบบนี้ซื้อ 1ซื้อ2นะครับผมซื้อ2ตัวแบบนี้ทุกวันเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการ essence นะครับเราต้องการ essence เราต้องการตัวแบบ เราต้องการ essence เราต้องการตัวของแบบเชื้อเพลิงในจิตใจมากๆเลยนั่นเองครับเป็นอะไรที่ต้องใช้เยอะมากเราก็จะซื้อ essence อย่างเงี้ยซื้อไปเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นด้วยนั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวเรามา full ดู full stat กันว่าเอ๊ะไอพวกที่มันอัพเชื้อเพลิงแห่งจิตใจเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มกันที่ราเชลราเชลผม damage แรงขึ้นเยอะเลยนะครับผมนี่ 3,700นะครับทุกคนอย่างเดือดนะฮะราเชลนี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีความถึกเข้ามานิดๆด้วยนะครับแล้วก็ไรอัน3,600ครับอันนี้เรายังไม่ได้ยัดแหวนนะครับผมอันนี้ก็ damage แรงขึ้นบวกกับถึกขึ้นมานะครับผมสมมติตัวของไรอันเราใส่แหวน6ดาวแล้วกัน ผมอยากได้แหวนเป็นธีม damage ว่ะเฮ้ยราเชลมานี่ดิราเชลเรา ATK เยอะแล้วอะแบ่งให้ไรอันหน่อย ราเชลบอกกูผิดอะไรเนี่ย ราเชล เพราะว่าเราไรอันเราใช้เป็นหลักเนาะราเชลก็ห่างกันสักพักนะจ๊ะน้องสาวโอเคแหวนไม่ค่อยมีเลยยาเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มนะครับ <coughs> นี่ อะไรอันนะครับผมที่เหลือก็ไม่ได้อัพอย่าง พวก O7K อย่างเงี้ยมันยังเป็น C0 อยู่มันอัพไม่ได้เนาะต้องเป็น C2 ขึ้นไปถึงจะอัพได้นะครับนี่ประมาณนี้ที่ผมจะอัพเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวละคร4ดาวล่ะเซอินนี่เซอินผม 4,400ครับผมอย่างเลงทุกคน เซอิน 4,400 ตีทีสะดุ้งเฮือกอ่ะอย่างเจ็บนะครับผมเจ็บมากๆนะเซอินตีอ่ะ โอ้อันนี้เกือบสวยนะอันนี้เกือบสวยนะ ก็อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวแล้วก็พี่ปาร์คข่าวครับเป็นไง 4,400ครับผมแล้วก็ crit damage 282ครับจุดอ่อนเกินมานิดหน่อยแต่ก็พอได้เรื่องอยู่รูรี่นี่รูรี่ก็ตัวเป็น burst damage นะครับนี่ แล้วก็มิโฮครับนี่มิโฮ นี่แล้วค่อยไปอัพตัวอื่นอย่างลีน่าเนี่ยเน้นเลือดนะครับบางตัวเนี่ยเราเน้นแค่ค่าใดค่าหนึ่งก็ได้ไม่ต้องไปเน้น3ค่ามากนะผมส่วนตัวละครพื้นม่วงเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมไอเฮฟวิเนียราเนียคีโอ รีโอตัวของโซฮีเอ้ยได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเผื่อเวลาเราเปิดเราจะได้ list ไว้ดีๆนะครับ6ดาวเก็บนะครับอันนี้โครงการ3แลก1นะครับเจฟ <laughs> โครงการ3แลก1นะจ๊ะเอาตัวที่สำคัญสำคัญก่อนเนาะเจฟลูกล็อกลูกรัก โอเคแล้วเราก็มาครับ ใบเรียก ฤทธิ์ปรารถนา โอเคลาเนียอ่ะอันนี้ครบตามที่เราคำนวณผมอยากได้โดโรนต่อผมอยากได้คายต่อ ก็จะผมว่าวานิซ่าน่าจะเอานะวานิซ่าน่าจะเอาผมเอาวานิซ่าก่อนดีกว่าว่ะเพราะว่าวานิซ่าผมใช้เยอะมาก
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
ตอนนี้วานิซ่านี่คือแบบดูเดือดนะครับยังเดือดเลยช่วงนี้ <coughs> วานิซ่าเนี่ยผมเอามาเล่นตัว ไออารีนาด้วยนะครับแต้มก็ดีอยู่นะแต้มก็ดีใช้ได้เลยครับวานิซ่าของเรานะครับการบ้านก็กันดีนะทุกคนเนี่ย ดี ใช้ทีมเวทนะครับผมทีมเวทในการกันนะแต่ก็เจอทีมเวทตกเหมือนกันครับ <laughs> ใช้ทีมเวทในการกันแล้วก็เจอทีมเวทตกเหมือนกันครับผมก็เรียกว่าเจอเวทโยรัวเลยครับผมตอนนี้แตกรัวๆนี่ทีมเวทผมใช้ก็ประมาณนี้ครับ <coughs> นี่แต่ของมันยังไม่ค่อยสวยมากนะค่อยๆไปแก้กันไปตอนนี้ยังไม่มีเงินตีของ <laughs> แล้วก็ฟาร์มครับช่วงนี้ฟาร์มตัว late หนักหน่วงมากครับนี่ late ฟาร์มหนักครับช่วงนี้ก็ลงมังกรหนักๆเลยเซอินตอนนี้เริ่มตีแรงแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ บอสน้องไก่นะครับบอสน้องไก่ บอสน้องไก่ตอนนี้แต้มเราก็เริ่มกระฉูดแล้วนะครับ บอสน้องไก่ตอนนี้เราแต้มก็เริ่มกระฉูดแล้วเดี๋ยวให้ดู นี่ คาดว่าถ้าทุกคนตีแบบครบเลยมีโอกาสที่จะจบอยู่ที่ประมาณ top 20 top 20% อ่ะนี่ประมาณนี้ มีโอกาส top 20% อาจจะได้แหวนแบบ5วงก็ได้คิดว่าเราจะได้แหวน5วงกันนะ ต้องรอดูว่าคนจะตีครบไหมเพราะว่าตอนนี้กิวผมคนเริ่มแบบน่ารักน่ารักเริ่มมาตีกันแล้วนะครับอย่างของ wankung เหรอ wankung ตีไปแล้วนี่ อ๋ออันนี้แต้มน่าจะ bug อยู่หรือเปล่าครับเพราะเราตีแบบผมตีดาบแรกๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ได้1,600,000มานะครับเราลองดูกัน อันนี้เป็นท่องทดลองนะครับผมตอนนี้นะครับตัวละครของผมอย่างตัวพี่ปาร์ตเนี่ยคือ damage รุนแรงมากขึ้นเยอะมากๆแล้วก็เซอินด้วยนะครับแต่อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนของมิโฮกลับนะครับก็เลยอาจจะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะมิโฮแบบกะตายไป <laughs> เดี๋ยวลองดู <coughs> damage แรงขึ้นครับ damage แรงขึ้น มากๆด้วย นะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนของให้มิโฮไปนะครับ
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
loop ของการเล่นก็ buff นะฮะแล้วก็เกาะแตกครับแล้วก็ heal แต่ว่าไอ้เรื่องสถานะการ heal ต่อเนื่องสำคัญมากๆเลยกับบอสตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีการสลับเลือดครับอย่างโกง แล้วก็ตีแรงด้วยครับถ้าเราไม่อัด damage แรงจริงเนี่ยผมว่าผ่านยากอยู่นะ โดนหนักอะครับ สวย เนี่ยมันมีแบบการแลกเลือดอย่างเงี้ยอย่างเดือดเลยครับแล้วก็ฮิว แล้วก็ซัดแล้วก็รีแล้วก็ซัด มิโฮเนี่ยจริงๆใส่เป็นการลดความเสียหายก็จะดีมากๆครับแต่ว่าตัวของมันเองอ่ะเหมือนกับ สลับของกลับแล้วนะครับขี้เกียจเปลี่ยนของกลับเหมือนกัน นี่ มิโฮผมทำเป็น damage นะอาจจะไม่ได้ damage หวือหวามากแต่ก็พอได้อยู่ มันได้ประมาณ1.6 ล้านมั้งตั้งแต่ทำตัวของศักยภาพมาโหแต้มขึ้นแบบดูดัดดูเดือดมากอ่ะ นี่ครับตีตื้มครับ460,000ครับเดือดจัด เดือดมากครับตอนนี้คือเราเหมือนคล้ายๆกับว่าเริ่มยืนได้แล้ว460,000นะครับผมยังเจ็บนะฮะ ผมเล่นประมาณ24 turn มั้งนี่สี่ไป เต็ม300,000 330,000นะครับเป็นไง330,000ก็ไม่แย่นะก็โอเค แล้วก็จะเป็นคิริเอลครับคิริเอลปาดล่างคมๆ ต่ำๆเนี่ยครับ12,000อันนี้เหลือ damage นิดเดียวอ่ะเสียดายแต่ เดี๋ยวไป boost แต้มของฟาสขาวขึ้นนะครับ อันนี้ยกโล่ก่อนเลยฮะ แล้วก็เกาะแตกครับบวกกับฮิวครับแล้วก็เซอินซัตครับ ถ้าตีจุดอ่อนจะแรงมากครับ แต่ของผมตีไม่ค่อยติดจุดอ่อนอะไอห้อง2อะจุดอ่อนมันน้อยเกินครับ เดี๋ยวผมน่าจะเล่นเป็นทีม damage ด้วยไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามัน damage มันเบาเกิน <coughs> เอาเอสมาเติม damage ด้วยน่าจะ work ผมถ้าผมมีพายผมจะเอาตัวของอีวานออกแล้วก็จะใส่พายไป นี่ เน้นหนักที่ลาเชลในการทำ damage ครับ ปั๊ม เอสจะมองเอานะทุกคนเอสแบบ จะมองอ่ะ <laughs> อันนี้ขนาดเอสทำถึกนะเนี่ย ซึมครับเนี่ยไม่ติดจุดอ่อนครับประมาณ140,000ครับถ้าติดจุดอ่อนประมาณสัก160,000 170,000น่าจะมานะ160,000 170,000น่าจะมาครับ ถ้าได้160,000 170,000นี่คือลั่นทุ่ง ตรงเดินเรามาปิดท้ายอย่างงดงาม ต้องเป็นอันนี้ก่อนแล้วค่อยเป็นอันนี้โอเค <coughs> ลูปของมันนะครับ เอสฟันบน เอสฟันบนเนี่ยมันมีข้อดีคือมันจะทำให้เกิดกายภาพเบาบางด้วยนะครับทำให้แบบเราทำ damage ได้แรงขึ้นนะฮะ โอ้ยอันนี้ตัวของราเชลมาไม่ทันนะครับเพื่อนๆ โอเค120,000ครับผมอันนี้ไม่ติดจุดอ่อนเลยนะตั้งแต่แก้ของมาจุดอ่อนคืออะไรไม่รู้จักนะฮะ จุดอ่อนไม่ค่อยติดเลยจุดอ่อนมันทำน้อยเยอะแหละครับเพราะว่าตัวของพี่ไม่ใช่ละ ตัวของเซอินผมเน้นไปทาง เกี่ยวกับเรื่องแบบภาพรวมมังกรเนี่ยแล้วก็มีบิกิตด้วยอะไรประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็ยกโล่ แล้วก็ซัดต่อครับ แต่มันจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ1.6 ล้านแล้วครับตอนนี้ <coughs> ตึม ถ้ามีพายน่าจะกระฉูกแต้มขึ้นไปอีกนะครับ แต้มจะประมาณ1.6 ล้าน ตั้มเนี่ยติดจุดอ่อนก็ประมาณ160,000อะครับมาติดจุดอ่อนอุ้ยอันนี้170,000เลย1.7 ล้านเลยครับล้านจัด โอเค เรียบร้อยครับเกือบ1.8 ล้านนะทุกคนไม่ธรรมดานะแต้มขึ้นมาเกือบ200,000นะครับอย่างเดือดนะฮะเดือดจัด <coughs> นี่เป็นห้องทดลองนะครับผมแต่ตีจริงผมได้ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 6เองมั้ง โอ้อันนี้น่าจะบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมตีไปแล้วนะดาบหนึ่งแต่ว่าดาบหนึ่งมันไม่ขึ้นนะฮะ เซ็งเป็ดลีบ้าเอ้ยรอบนี้เรามี การแก้ตัวของบอสเนี่ย แบบ4รอบนะครับถือว่าดูดีขึ้นในซีซั่นที่แล้วอ่ะเรามีโอกาสแก้ตัวบอสแค่2รอบคือตีบอสได้แค่2รอบอะครับ เสียดายมากรอบนี้ก็ทำเต็มที่ซะรอบนี้มันคงรอบที่แล้วได้1.9 ล้านนะครับผมก็ damage เราเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ทุกคนในกิลด์ก็ช่วยกันตีกันแบบหนักหน่วงมากจริงๆ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะฮะสำหรับตัวของระบบศักยภาพนะครับใครที่ยังไม่ไปอัพนะเป็นระบบที่ดีมากๆจริงๆนะครับแต่พยายามอัพให้ถูกตัวละครหน่อยจะดีมากๆครับมันทำให้ดีของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปอย่างก้าวกระโดดนั่นเองครับ